สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จินสิ พายางไปเบิ่งยาเพิ่นเฮ็ดอีหยังแล้วจ้ะเนาะ ไป โอ้ยมีต้นบักนาวนะมัน อันนี้บ้านย่า บักนาวดกดกเดี๋ยวจินสิพาเขาไปเบิ่งนะพี่น้องโอ้ยาเฮ็ดอีหยังอยู่พุ่น มีผักหอม ไปเบิ่งอาเฮ็ดอีหยังพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งบักนาวก่อน เดี๋ยว ป๊าด มันก็ย้อนแสงเนาะเดี๋ยวยามมื้อแลงสิมาถ่ายเบิ่งอู้ย
ตัวนั้นแดดกำลังพอดี
บักนาวดกมากเลย อันนี้ผักขึ้นช่าย ป๊าด ผักขึ้นช่ายผักหอม ปลูกข้างๆบ้านพี่น้อง ย้อนแสงนิดนึงกิน ถ่ายสวยแล้วเนาะ7 โมงแล้วโอ้บักนาวกำลังแพงอุ้ยดกมากเลยนะ มันท่านนี่ใหญ่เต็มที่เลยโอ้
ได้หน่วยเห็นหลาย
นะ
ส่วนถึงส่วนย่างงามเลยถึงเธอ
เฮ็ดอีหยัง
ไปสิเฮ็ดปลาให้เขานั่นละ
<laughs> โอ้ป
เออนั่นละ
ลาช่อนดูปลาไปสูบหน้าเจ้จ้านี่อาเฮ็ด
ลงในถังเปิดถังแล้วก็
นะ
เอาแก้วว่าพริกดิบตัวนึงแก้วพริกนี่เขาว่าบอก
แดดมันส่องเนาะเห็นไหม คุณย่าประสาน ตำอย่างเบิ้งหันมาเบิ้งที
ตำบักพริกดิบตัวนั้น
ตำบักพริกดิบกินได้หรือเปล่ามีแขวบ่
เอากระจำตัวว่าจำทีเดียวที่แก้วอ่ะ
มันแดดเนาะ
เออ
แดด บ้านอา
แก้วละ
โอ้บรรยากาศเดี๋ยวไปเบิ้งบักนาวตัวนั้นก่อน หม้อ หนึ่งเข่าพี่น้อง นี่แหละ
ต้นที่ไฟเขาไปแน่ ไม่ที่วันไหนไม่พอสวยวัด
โอ้อันนี้หม้อหนึ่งเข่าเหรอ อันนี้ย่าหนึ่งเข่าเหรอ ไป ยุ่งสิเหรอพี่น้องเนี่ยมันจะเป็นแบบ บรรยากาศมันจะย้อนแสงนิดนึง นี่ไปดูมะนาวมันย้อนแสงอยู่จริงสิ หันหลังให้แสงดูเลย บ้านนอกเนาะปลูกพอดีกินผักแป้น ผักแป้นพริก นี่บักนาวต้นหนึ่งพี่น้อง โอ้ยต้องทายย่ามมือแรงนะโอ้บักนาวย่างโดกอยู่เด้เนี่ย บักนาวโดกโดก บอนสีอามาปลูกไว้นะพี่ โอ้ แต่ว่ามัน7 โมงแล้วพี่น้องมันก็มีแดดว่าบักพริก โอ้บักพริก บักพริกกำลังเป็นหน่วย พอได้เก็บอยู่พี่น้องเลย นุ่นคา ตาไล่ขอโทษขออภัยเด้อโอ้บักนาวยางดกเลยพี่น้อง ถ้าเอาไปขาย ในเมืองนะ นี่ พริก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  โอ้ บักเขียวาซานยาว่าบักเขีย มะเขือพร้าวพะนะ มันแก่ละพี่น้องพุ่นนะ หน่วยใหญ่ใหญ่โอ้ เอาพันธุ์มันเนาะเนี่ย โอ้ย เอาตักโอ้ปันสิกินได้เนาะพุ่นน่ะ
โอ้ยสิตักแก้วสิโอ้สิตักจะเอาไปทงนั่นกันอยู่บ้านกันจงไว้ซ่อนเดียวกันกินสามมือพูน <laughs> คนจะละน้อยไปทงอย่างที่ตู้เย็นไว้
โอ้
เอามาเก็บเจละน้อย
แดด โยงสิล่ะพี่น้องนี่
ไปแบ่งไปทุงน้ำ
ตำแจ่ว
บอกว่ามีพริกก็กินบ่ได้ก็มี
จำทีละน้อยเต
นี่ดอกมันจ้าใช้กินทีละน้อยไป
มีแต่ยาแล้วพ่อใหญ่แม่ใหญ่ปูเสียหมดแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งอาเฮ็ดปลาบัดนี้พี่น้อง
ปลา
<laughs> ปลาคอ ปลาช่อน ไปสูบนาเนาะอามาเฮ็ดนี่ ไปเฮ็ดปลาย่างอะเนาะอาเนาะ
ตากแดด
อ๋อ
เล็ดออกก่อน ตากแดด
นี่แหละบ้านนอกอยู่แบบนี้แหละ ก็ได้ลาอยู่เนาะปลาก็ โอ้
ตัวนี้ก็มีอยู่ในถังเปิดถังกับท้ายเอา อยู่หางกตัว
เนี่ยยุ่งสิแหละเนี่ยคุณย่าเขา ไปเดี๋ยวเจนสิพายางเบิ่งรอบๆบ้านอีกแป๊บนึง ไปพี่น้อง ย่างต่อไปบ้านแล้ว ต้นบักขามพี่น้องไป ไป เข้าบ้านแล้วพี่น้อง อันนี้บ้านอา จะย้อนแสงนี่โอ้ที่อาได้พี่น้องเนี่ยนี่ค่ะ โอ้ย้อนแสงนิดนึงมีต้นมะขามนั่งเล่นนั่น อ๋อ นี่ก็จะเป็นบ้านอาเนาะ อยู่แบบนี้แหละพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศจ้ะ หืม ส่อง เนาะ มันก็ นี่บ้านจินพี่น้อง นี่บ้านสังกะสีพอเอาออกเนาะจะเปลี่ยนเป็นสันไทยนะจ๊ะเนี่ย บ้านนอกบ้านนอก ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้จินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย